บ้านจะต่ำกว่าถนน
ครับ
ถนนมันจะสูงกว่าทำให้น้ำไหลเข้ามาในบ้านเราก็มีวิธีแก้ไขครับ
สวัสดีครับ
ครับ
วันนี้ผมบอลช่างถามครับ
ครับผมต้นช่างตอบครับ
ครับผมวันนี้เราจะมาผมจะมาถามเนี่ยเรื่องปัญหาเกี่ยวกับปั๊มไดโว่เพราะตอนนี้กำลังฮอตฮิตมากน้ำท่วมครับพี่
อืมครับผม ใช่เลย ครับ ในกรณีบ้านจะต่ำกว่าถนนเพราะถนนน่ะถมขึ้นมาทุกทุกช่วงทุกปีแล้ว
อ่า ครับผม ครับ
ถนนมันจะสูงกว่าทำให้น้ำไหลเข้ามาในบ้านเราก็มีวิธีแก้ไขครับ
อ่าเบื้องต้นใช่ไหมพี่อ่า
ก็เริ่มต้น แต่ละบ้านก็อาจจะไปทำพวกกำแพงดินกำแพงพวก
กระสอบทราย
ที่กั้นน้ำ แต่ก็ยังมีน้ำซึมเข้าบ้านอยู่ดีนะครับเพราะน้ำบางทีซึมออกมาจากใต้ดินบ้างหรือว่าฝนตกสะสมบ้าง
อ่าครับแล้วในกรณีอย่างเงี้ยถ้าสมมติว่าเป็นบ้านที่หลังใหญ่หน่อยแล้วกันหนึ่งร้อยตารางวาขึ้นไปอย่างเงี้ย
ครับผม ก็ควรจะทำบ่อพักน้ำ
อ่าครับผม
แล้วก็ใช้เป็นปั๊มไดโว่หรือว่าปั๊มจุ่มนี่แหละครับ
ครับ
ขนาดท่อสองนิ้วขึ้นไป
ครับ
มันก็จะดูดเร็วระบายน้ำได้เร็วขึ้น
ครับผมอย่างอย่างที่ตั้งโชว์ด้านหน้านี้เลยไหมครับสามรุ่นนี้สองนิ้วหมดเลยไหมครับ
สองนิ้วครับตอนนี้มีสามรุ่น
ครับผม
สามรุ่นรุ่นแรกก็จะเป็นตัวของ SHOWFOU นะครับ
ตัวนี้ไหมฮะ
ตัวนี้กำลังมอเตอร์อยู่ที่ หนึ่งทับสอง เอช พี ก็ครึ่งแรง
ครึ่งแรง
อัตราปริมาณน้ำได้อยู่ที่สองร้อยลิตรต่อนาทีครับ
อุ้ยเยอะนะสองร้อยลิตรสมมติว่า
เยอะนะ
หนึ่งพัน ลิตรไอ้เจ้าเนี่ยปั๊มห้านาทีเต็มถังแล้ว
ใช่ดูดเร็วฝนตกมาหนักๆยังไงก็ไม่ทันท่วมแน่
แล้วตัวที่สองนี่มันต่างกันยังไงอีกครับพี่ต้นครับ
ตัวที่สองก็จะเป็นตัวยี่ห้อมีดาร์นะครับ
ครับ
กำลังมอเตอร์ก็อยู่ที่เจ็ดร้อยห้าสิบวัตต์ก็ปริมาณน้ำอันนี้ยิ่งเยอะกว่าตัวเล็กอีก
ครับ
อยู่ที่สี่ร้อยลิตรต่อนาทีเลย
โอ้เท่ากับว่าสองนาทีครึ่งเต็มถัง หนึ่งพัน ลิตรแล้ว
ใช่ครับ ส่วนในรุ่นต่อมาก็จะเป็นของเอ่อตัวโปโลนะครับตัวนี้เป็นรุ่น
ครับ
ดับเบิลยู คิว ดี หก ขีดสิบสอง
มอเตอร์เป็นไงครับ
มอเตอร์อยู่ที่
ศูนย์จุดเจ็ดห้า
ศูนย์จุดเจ็ดห้า
ก็ประมาณ สามทับสี่ แรงแหละปริมาณน้ำเป็นไงครับพี่ต้น
แล้วก็ ปริมาณน้ำตัวนี้จะอยู่ที่สองร้อยหกสิบหกลิตรต่อนาที
อ่า ก็มากกว่าตัวนี้หกสิบหกลิตรแล้วในช่วงราคาล่ะครับ
ครับ ราคาถ้าเป็นของตัว SHOWFOU ครับโชฟูราคาจะสูงกว่านิดหน่อยก็อยู่ประมาณสัก
โจฟูครับ อ่า
หกพัน หกพันต้น
อ่าช่วงหกพัน อ่าประมาณนี้นะครับแล้วตัว
ตัว
ตัวมีดาร์ล่ะครับ
มีดัสอยู่ที่ประมาณสัก สี่พัน ต้น
อ่าแล้วตัวของโปโลล่ะครับ
ของโปโลอยู่ประมาณสัก สามพัน
ราคากลางๆ
ครับ
คุณภาพโอ้โห
อืม
ก็ต้องมีดาร์นะครับแต่จะได้ราคาที่เหมาะสมกับคุณภาพก็ต้องโปโล
ใช่ ครับผม
แต่จะได้คุณภาพที่ยอดเยี่ยมพร้อมกับการใช้งานที่ยอดเยี่ยมก็ต้อง SHOWFOU ถูกไหมครับ
ใช่ ครับผม
อ่าทีนี้กันมากันต่อพี่ต้น ถ้ามุดในกรณีบ้านทาวน์เฮาส์ล่ะ
อืมถ้าเป็นบ้านแบบทาวน์เฮาส์หรือว่าพวกเอ่อ ห้องห้องแถวนะ
ครับผมตึกแถวพวกนี้อาคารพาณิชย์
ก็จะเป็น ท่อหนึ่งนิ้วนะครับ
อ่าตัวข้างหน้านี้นะครับสองรุ่นนี้
ด้านหน้าใช่ ตัวเนี้ยก็จะมีลูกลอย
อ่าตัวนี้มีลูกลอย
ใช่ อันนี้เราก็ทำเป็นบ่อพักน้ำได้เหมือนกัน
อ่าตัว อ๋อใส่ลงไปเลย
แล้วมีลูกลอยใช่ต่อสวิตช์ไว้ได้เลย พวกนี้เราตั้งถาวรนี่แหละเพราะมีลูกลอยอยู่แล้ว
ครับ
เอส พี เจ็ดร้อยห้าสิบ ดี ดับเบิลยู ตัวนี้ท่อหนึ่งนิ้ว
ครับ
กำลังมอเตอร์อยู่ที่เจ็ดร้อยห้าสิบนะครับ
ครับ
ปริมาณน้ำดูดอยู่ที่สองร้อยห้าลิตรต่อนาที
โอ๊ยก็ไม่น้อยนะตัวแค่นี้เอง
เยอะอยู่นะก็
คือถ้าเป็นทาวน์เฮาส์เนี่ยผมว่าโอเคเลยเท่ากับตัวนี้เลยนะ
เท่ากับตัวนี้แหละ
แต่มันก็มีแต่นะพี่ต้นเพราะว่าดูเสื้อแล้วมันก็ไม่เหมือนกันเนี่ย
ครับ ใช่
อันนี้เป็นพลาสติกอันนี้เป็นโลหะแล้วพวกนี้มันดูดน้ำอะไรได้มั่งอะครับ
ส่วนมากก็จะเป็นพวกน้ำสะอาดที่ไม่มีพวกผงขยะ
อ๋อพวกกรวดพวกดินพวกทรายแล้วพวกนี้ไม่ได้เลย
ใช่ครับได้ได้นิดหน่อยเพราะตัวท่อเขาเป็นท่อแบบยก
อ๋อ อืม
ดูดน้ำสกปรกได้นิดหน่อย
อ๋อเป็นแบบยก อ๋อแต่ว่าถ้าเราเป็นทาวน์เฮาส์เนี่ยพูดถึงมันก็เราก็กระสอบทรายแล้วมันก็มีแต่น้ำปกติเลย
มีอยู่แล้วกองอยู่แล้วชั้นหนึ่ง ครับแค่น้ำซึมมาหรือว่าเป็นน้ำฝนตกค้างลงมา
อาจจะมีเศษนิดหน่อยอ่าไม่ได้มาก
ครับ ใช้ได้ผ่านได้
แล้วตัวอีกตัวหนึ่งเหรอครับ
ตัวนี้จะเป็น เค หนึ่งศูนย์หนึ่ง ของโปโลก็ท่อหนึ่งนิ้วเหมือนกันตัวนี้จะเป็นกำลังมอเตอร์อยู่ที่หนึ่งร้อยวัตต์
ครับ ครับ
ปริมาณน้ำอยู่ที่แปดสิบสามลิตรต่อนาที
อันนี้ต้องสะอาดเลยไหมร้อยเปอร์เซ็นต์เลยไหม
ไม่ไม่ถึงกับร้อยเปอร์เซ็นต์
ก็นิดหน่อยได้
ใช่
ตัวนี้อาจจะดูดเร็วหน่อย
เร็ว
สำหรับคนใจร้อน
นะครับ
อันนี้สำหรับคนใจเย็นหน่อย
ครับอืม
แล้วราคาเป็นไงครับพี่ต้น
ราคาที่เอ่อ เอส พี เจ็ดห้าศูนย์ อยู่ประมาณพันกลางๆครับแล้วก็ถ้าเป็นตัว
อุ้ยก็ไม่ได้แพงนะ
เค หนึ่งศูนย์หนึ่ง ก็จะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพัน บาท
อุ้ย
หนึ่งพัน ต้น
นิดเดียวเองนะอันนี้อยู่ที่สเปคที่จะใช้งานแล้วว่า
ครับ
ชอบแบบไหนชอบช้าหรือชอบเร็วเออพี่ต้นผมมีคำถามหนึ่งช่วงนี้บางทีน้ำท่วมไฟดับ
ใช่ อ่าฮะ ไฟดับฝนตกเยอะ
น้ำเข้าบ้านจะเอายังไงล่ะทีนี้ มีไหม
โดดก็ไม่ได้ก็ต้องใช้ใช้
มันต้องวิทย์เอาอย่างนี้เหรอ
วิทย์
มันเออมันก็ไม่ใช่นะ
ฟองน้ำซับ มาไม่เราก็มีตัวที่แนะนำใช้สำหรับพวกเป็น แบตเตอรี่หรือว่าโซลาร์เซลล์
โอ้โห
ก็มีเป็นตัวสำหรับไฟ ดี ซี
อืม
ครับ
แล้วมันมันมันต่างกันยังไงไหมครับเห็นผมเห็นตัวเล็กกับตัวใหญ่
ขนาดท่อเท่ากันนะครับหนึ่งนิ้วเท่ากันทั้งสองตัว
ครับผม
ถ้าเป็นตัว Z คิว ดี สิบสอง ท่อหนึ่งนิ้ว
อ่า
กำลังมอเตอร์ อยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบวัตต์กำลังน้ำที่ส่งออกนะครับอยู่ที่ หกสิบหกจุดหก ลิตรต่อนาที
อ๋อ
ก็เยอะอยู่นะ
ก็ไม่น้อยนะครับสำหรับในกรณีที่ว่าใช้แบตเตอรี่
ใช่แล้วก็เทียบเท่ากับตัวไฟฟ้าตัวนี้
ก็นิดเดียวเองต่างกันนิดหน่อย
ต่างกันอยู่ประมาณสักยี่สิบ
ใช่ใช่ครับอ่าโดยประมาณแล้วราคาล่ะครับช่วงราคา
ลิตร ราคาตัวนี้อยู่ในหลักไม่ถึงพันแล้วก็ถ้าเป็นรุ่นเล็ก
ครับผม
รุ่นเล็กก็เป็นตัว บี แอล ขีดสองห้าหนึ่งสองท่อหนึ่งนิ้วเหมือนกัน
ครับผม
ปริมาณน้ำที่ออกอยู่ที่เจ็ดสิบลิตรต่อนาทีตัวนี้เรทราคาก็จะต่ำลงมา ราคาไม่ถึงห้าร้อยบาท
นี่ถูกแล้วนะเนี่ย
ใช่
อันนี้ว้าวไปแล้วนาทีหนึ่ง
อ่าอันนี้ถูกเข้าไปอีก
อันนี้เท่าไหร่ครับ
ราคาไม่ถึงห้าร้อยครับ
อ่ะว้าวไปทีที่สองครับ
สักสี่ร้อยครับจะใช้เป็นแผงโซลาร์เซลล์หรือว่า
ครับ
ตัวแบตเตอรี่ ที่มีสำรองไว้อยู่แล้วก็ได้เหมือนกันครับ
อืมอันนี้มันก็จะมีประโยชน์ในการเลือกแล้วว่าบ้านเราเหมาะกับแบบไหน
ครับ
ปริมาณน้ำเท่าไหร่เหมาะกับยังไง
ใช่
นะครับแล้วก็น้ำสกปรกกับน้ำสะอาดเราควรเลือกแบบไหนทุกอย่างในคลิปนี้ผมว่ามีคำตอบอยู่แล้ว
ครับ ใช่เลย
อ่าทีนี้เนี่ยท้ายคลิปนี้อันนี้ผมก็ เป็นตัวแทนแล้วกันนะครับ
ครับ
ส่งกำลังใจให้พี่น้องทุกคนที่น้ำท่วมอยู่นะครับขอให้
ครับ
ปลอดภัยกันทุกคนนะครับคลิปนี้ก็ขอบคุณนะครับแล้วก็ลาไปก่อนสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ